สวัสดีค่ะ คนเก่งหัวใจแกร่งคนแรกในวันนี้อายุเพียง สิบสาม ปี แต่สามารถร่วมรับผิดชอบครอบครัว เพื่อช่วยพ่อกับแม่หาเลี้ยงน้องสาวที่พิการมาตั้งแต่กำเนิด ส่วนคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนชะตาชีวิตก็หนักหนาไม่แพ้กันค่ะ เธอต้องเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่อายุเพียง สิบสี่ ปี น้องสาวของวีขนุนอายุเก้าขวบแล้วแต่ยังใช้ชีวิตเหมือนเด็กทารก เพราะคลอดก่อนกำหนดส่งผลให้พิการแต่กำเนิด
เขาพิการเขาคลอดห้าเดือนครับคลอดก่อนกำหนดออกมาน้ำท่วมในสมองเขาเขาต้องผ่าออกใส่เครื่องใส่อะไร แขนขามันก็งอ
เปอร์เซ็นต์หมอบอกว่าไม่รอด แต่พออบอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ประมาณสักเดือนครึ่ง หมอเอาเครื่องทุกอย่างออก พอออกปุ๊บน้องหายใจเองได้ แล้วก็กินนมเองได้ คุณหมอต้องกลับมาช่วยกันใหม่
โอ้โห เออ
ตั้งแต่เล็กขนุนต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เพราะร่างกายผิดปกติ และเมื่ออายุได้สามเดือน แพทย์พบภาวะน้ำคั่งในโพรงสมอง จึงต้องผ่าตัดเพื่อป้องกันอาการศีรษะโต
กี้ยังร้องอยู่เลย
น้องต้องใส่เครื่องเพื่อช่วยระบายน้ำที่หัวลงที่ท่อปัสสาวะอีกครั้งหนึ่งผ่าตัดแต่ละครั้งคือน้องต้องนอนในโรงพยาบาลนานมาก ก็คืออย่างน้อยผ่าตัดก็คือไม่ต่ำกว่าสี่เดือน
คุยไม่ได้ครับเขาได้แต่พูดของเขาอะพูดอะไรมา ก็พอเข้าใจครับเขาร้องบางทีก็ต้องไปดูมดกัดยุงกัดอะไรอย่างเงี้ย ทำปากจุบจุบจุบอันนี้ก็หิวนม
พ่อไปขับรถรับจ้างอยู่ต่างจังหวัด ส่วนแม่รับจ้างเย็บผ้าอยู่บ้าน แต่ทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะต้องคอยดูแลน้อง
บางครั้งมันก็ลำบากเพราะว่าเวลาน้องนอนปุ๊บเนี้ย เราก็ทำงานไม่ได้เพราะระบบประสาทของน้องจะไวมากการทำงานเวลาเขาอ้อนหรืออะไรเนี่ยเราก็เอาไม่ไหวเหมือนกันก็ให้เขานอนดีกว่าถ้าทำงานแบบคือจิตใจเขาจะได้ดีขึ้นด้วยอะไรด้วย
พ่อก็อยู่ไปเรื่อยๆครับไปขายผ้าคอยขับรถให้ป้าครับ เป็นหมอนรองกระดูกยกของหนักๆไม่ค่อยไหว ก็ให้ครับอย่างมาอันเนี้ยให้แม่ไว้พันสองพันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไป นานๆก็จะมาทีอีกที
วีช่วยแม่ดูแลน้องมาตั้งแต่เล็ก การคลุกคลีกับน้องทำให้เห็นสิ่งผิดปกติบนร่างกายของขนุน
ก็ไปเช็ดตัวปะแป้งให้น้องและนี่ไปเจอตรงคอบวมออกมา บอกแม่ให้น้องไปหาหมอ
เหมือนอยากจะช็อกอะเพราะว่าคือ น้องคนเล็กเนี่ยอย่างพิการแล้วยังมาเจอ คุณหมอบอกเป็นเนื้อร้ายแต่ไม่คิดว่าจะเป็นมะเร็ง
แพทย์พบว่าขนุนป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สอง ผ่านการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือคีโมมาแล้ว ตอนนี้รอรับการรักษาขั้นต่อไป
น้องตอนนี้ก็แข็งแรงใช้ได้ครับน่าจะฉายหนังสือต่อที่สระบุรี
แม้จะอายุเพียง สิบสาม ปี เรียนอยู่เพียงชั้นม สอง แต่วีเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูงมากค่ะ นอกจากช่วยแม่ดูแลน้อง และทำงานหารายได้แล้ว วีรู้ดีว่ารายได้ที่พ่อกับแม่หามานั้นไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย เขาจึงออกไปหางานข้างนอกเพื่อหาเงินเพิ่ม วีเห็นพ่อกับแม่ลำบากหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวและดูแลน้องที่ป่วย จึงพยายามหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว วันหยุดและวันเสาร์อาทิตย์ วีจะไปรับจ้างขายของที่ร้านค้าของลุง
เอามากวาดร้านขายของ แล้วก็จัดของอะไรของหมดก็บาเรียง ตั้งแต่เริ่มก็ประมาณป ห้า ป หกลุงออกไปข้างนอกก็จะมาแป๊บนึงแล้วก็ไปกลับบ้านแล้วก็ตอนมหนึ่งมสองตอนนี้ก็จะมาเต็มวันเลย
ทางครอบครัวคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมีความคิดก็คือเอามาฝึกงานมาเรียนรู้การค้าการขาย จะได้เป็นทุนการศึกษาไปในตัว ตอนนี้ก็คือเริ่มเป็นงานแล้ว ก็คือจ่ายค่าแรงเท่ากับคนโตเมื่อก่อนนี้คือสองร้อยใช่ไหมก็คือให้สองร้อยเหมือนกัน ที่เหลือก็คือเป็นทุนการศึกษาเข้าไป ซื้ออุปกรณ์หรือว่าเครื่องเขียนอะไรแล้วแต่เขา
สี่สิบห้า
ร้านของลุงขายสินค้าปลีกและส่ง ลักษณะการทำงานจึงมีทั้งงานหนักและงานเบา
ช่วงเย็นคนเยอะๆครับก็จะมาสั่งของลังใหญ่เงี้ยเยอะๆเราก็จะเหนื่อยหน่อย ยกหลายๆลัง
ระหว่างวีไม่อยู่บ้านแม่จะทำงานได้ตามกิจวัตรประจำวันของขนุน
ช่วงที่เวลาเขาตื่นปุ๊บเราทำงานได้เลยแต่เวลาช่วงที่ว่าน้องใกล้จะนอนหรืออะไรเงี้ยคือเราต้องหยุดเราก็ต้องไปทำจุดอื่นเป็นงานอัดไป งานอัดก็คือต้องขึ้นบนบ้านเพราะว่าเราต้องใช้เนื้อที่เยอะหน่อยนึงแต่สมมติว่าถ้าเขามีอย่างเงี้ยไม่งอแงเงี้ยเราก็อยู่ข้างล่างกับเขาได้ ถ้าอย่างงานเร่งๆนี่ถ้าน้องวีกลับมาจากโรงเรียนน้องวีก็จะช่วยดูน้องแม่ก็ต้องขึ้นไปทำงานตรงนี้ให้เต็มที่เพราะว่าแม่จะทำกลางคืนด้วยเวลาพักจะมีไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเรามีเวลาอย่างอาทิตย์หนึ่งเว้นอาทิตย์เท่านั้นเองคือก็ต้องเร่งงานตรงนี้ให้เต็มที่ กินนมไม่ต้องยิ้มเลยมากินนมก่อนเลย อ่า ยังไม่เล่นกินนมก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
ร้อยห้าเก้าอ่ะ
วีเป็นคนพูดน้อย การทำงานนี้ช่วยให้เขาได้พูดคุยกับคนอื่นมากขึ้น และรู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์หลายอย่างจากงานที่ทำ
การคิดเลขคิดเลขเก่งคิดเลขไว การมีระเบียบจัดของอะไรเงี้ยการจำจัดของไว้ตรงไหนราคาเท่าไหร่ได้การจำได้อะไรตรงเนี้ย ที่ผมหามาได้ก็มันจะเบาลงไปหน่อยค่าที่ไปโรงเรียนมันจะช่วยไปได้บ้างเพราะว่าแม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟก็รู้สึกดีไม่ค่อยได้ไปหอแม่ทำงานด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
ต้องนับว่าเป็นโชคดีของพ่อกับแม่นะคะ ที่มีลูกชายที่กตัญญูและรู้จักคิดอย่างวี อย่างน้อยก็จะช่วยให้ครอบครัวสามารถที่จะต่อสู้เพื่อที่จะดูแลน้องขนุนต่อไป ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ บ้านหลังนี้อายุกว่าร้อยปีแล้ว สร้างมาตั้งแต่สมัยตาทวดยายทวด ทุกวันนี้ลุงเป็นเจ้าของบ้าน ครอบครัวของแม่กั้นห้องเล็กๆ อาศัยอยู่ใต้ถุนบ้าน ส่วนบนบ้านเป็นที่อยู่ของน้าชายกับครอบครัวของพี่สาวของวี
อยู่มานานแล้วครับแต่ก่อนรีดอย่างเดียวอันนี้มี เย็บกระดุมมาด้วยก็จะมาอยู่ข้างล่างบนบ้านเสียงมันดังเป็นไม้กระดาน ข้างล่างเป็นปูนก็เสียงเบาหน่อยก็จะมาอยู่ข้างล่าง เวลาที่แม่งานยุ่งๆครับ แม่ก็จะไปรีดผ้ามั่งอัดผ้าข้างบนบ้านผมก็อยู่ข้างล่างกับน้องคอยดูน้อง นำเลย อาหารเขาก็จะกินได้แต่นมแล้วก็ทีแรกจะกินไม่ได้นะน้ำผลไม้น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะกินได้ เขาร้องก็ให้กินเขาจะร้องเป็นเวลาของเขาวันหนึ่งประมาณแพ็คหนึ่ง สามสี่กล่อง
ขนุนชอบฟังเพลง ทุกวันแม่กับพี่ชายจะเปิดวิทยุให้ฟัง
เปิดเพลงให้ฟังเนี่ยคือชอบ แต่ถ้าไม่มีเสียงเพลงหรือเป็นเสียงอย่างอื่นเนี่ยเขาจะ คืออารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือแบบจะอยู่กับเสียงเพลงมาตั้งนานแล้วอะแต่ถ้าเป็นเพลงติงสติงหน่อยก็คือโอเคชอบแต่ถ้าเป็นเพลงเศร้าๆนี่ไม่เอานะร้องทันทีเลยถ้าร้องแล้วเอาไม่อยู่ด้วย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว กินนมก่อนกินนมก่อนเนาะ แล้วค่อยเล่นเนาะ
ร้านของลุงกระเทาะมะพร้าวขายด้วย หากวันไหนมีคนสั่งเนื้อมะพร้าว วีจะมาช่วยทำงานนี้
ก็คอยปอกใส่ถุงบางทีก็ถ้าเขาเร่งก็ช่วยเขาก็ถอด เรื่องเครื่องติดระวังอย่าให้โดนมือเดี๋ยวมันโดดมือเข้าไป
เขาดีอ่ะพอเย็นลง ยายมากระเทาะมะพร้าวทีนี่นะบางวันมันก็เย็นหกโมงถ้าเขาสั่งเยอะเขากลับมาจากโรงเรียนก็มา ขายของให้ลุงเขาตีนเขาก็ปั่นมะพร้าวมาสุดแท้แต่
ถ้ามันระดับร้อยกว่าโลก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือจะช่วยขนมะพร้าวไปช่วยกระเทาะช่วยปอก ตามสภาพงานแต่ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์มากๆก็คืออย่างห้าร้อยโลขึ้นไปเนี่ยก็ต้องตัดให้วีมาอยู่ดูแลร้านผมก็จะไปเร่งทางโน้นเอง
วีขยันทำงานช่วยเหลือที่บ้าน ทั้งที่ตัวเองก็มีปัญหาสุขภาพ ตอนนี้คางด้านขวามีอาการบวม เนื่องจากต่อมน้ำลายอุดตัน
ผมก็ไม่มีน้ำ บอกว่าเป็นต่อมน้ำลาย ไม่เจ็บครับ มันรำคาญ มันบวมออกมา ก็ต้องผ่าเอาออก ก็กลัวกลัวมากหมอเขาบอกว่า ปากจะเบี้ยวนิดๆเลือดจะออกมาก ก็กลัว
ของคนน้องนี่คือทางศูนย์มะเร็งต้องนัดคุยกันอีกทีว่าน้องจะให้คีโมหรือว่าจะให้รังสีแต่คนพี่นี่วันที่ยี่สิบสามก็ต้องไปผ่าตัดถุงน้ำอุดตันอยู่กับโรงพยาบาลมานานก็เลยต้องแบบแม่ก็ต้องสู้อ่ะถึงมีภาระอะไรที่ว่าหนักก็ต้องแบบ เสี่ยงอ่ะคืออะไรทุกอย่างมันเสี่ยงไปหมดอย่างน้องคนเล็กนี่ก็เสี่ยงมาเจอคนพี่อีกก็เสี่ยงแต่แม่ก็ต้องสู้ เพราะว่าคือ พบแพทย์ดีที่สุด
วีพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แม้ลึกๆจะกังวลเรื่องการรักษา
เราก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยมากแต่เขาบอกว่าถ้าไปทำงานได้เงินตรงไหนเขาก็เอาเขาพูดอยู่คำเดียวว่าขอให้ได้ตังค์ ก็แค่นั้น
ก็ไม่แนะนำอะไรก็บอกว่าอย่าเครียดมากผมก็กลัวกลัวปากจะเบี้ยว
ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเนี่ยนะมีเสื้อกันหนาวก็ควรจะใส่ลูก
ปัญหาครอบครัวและปัญหาสุขภาพทำให้วีต้องหยุดเรียนบ่อยๆ การเรียนไม่ต่อเนื่องส่งผลให้เกรดเฉลี่ยไม่ดีนัก
ตอนที่เข้ามมหนึ่งใหม่ๆเนี่ยเกรดเขาดีนะเทอมแรกเนี่ยแล้วค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็คุณแม่เขาโทรมาหาผมบ่อยทีลาเพราะว่าต้องเอาน้องไปโรงพยาบาลเขาก็ต้องดูแลครอบครัวแล้วก็ไปอยู่กับน้องด้วยบางทีก็ขาดโรงเรียนระยะระยะแล้วก็บางทีสั่งงานการบ้านอะไรไปเนี่ยบางทีก็ทำไม่ทัน
ก็บ่อยครับเพราะหมอจะนัดทีที ไปดู ทุกอาทิตย์ หมอจะนัดถี่มากก็มีมั่งเพื่อนเขาจะบอก ให้เราไปเอางานกับคุณครู
ทางโรงเรียนเนี่ยเขามีครูที่ปรึกษาไปเยี่ยมบ้านนะฮะพอถ้าพบว่าเด็กมีปัญหาต้องให้ความช่วยเหลือเนี่ย ก็จะจัดรายการเนี่ยส่งลำดับไปให้ครูแนะแนวเพื่อหาทางช่วยเหลือนี่ห้องเรามีอยู่สามสิบสามคนคิวแรกเป็นของณัฐวุฒิคิวที่สองเป็นของอำนาจรอคิวอยู่ช่วงที่รอก็จะมีคุณครูที่เกษียณไปก็ บริจาคทุนให้พอสมควรนะฮะแต่ก็ทุนไม่มากเท่าไหร่ ก็กระจายให้ให้ไปทั่วๆกันนะครับ
เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
สภาพความเป็นอยู่ทุกวันนี้อาจทำให้วีไม่กล้าฝันถึงอนาคตข้างหน้า แต่ในใจคิดว่าหากมีโอกาสได้เรียนสูงๆ ชีวิตคงจะดีกว่านี้
ก็ยังไม่ได้คิดตอนนี้แค่คิดว่าให้จบมสามให้ได้ก่อนแล้วค่อยดูว่าจะไปต่ออะไร จะเรียนให้สูงกว่ามสามจบแล้วมันจะได้หางานทำง่ายๆได้มีตังค์ส่งแม่ ให้เลี้ยงน้องเลี้ยงแม่
นะคะได้เห็นความดีได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กชายอำนาจครูอยากให้เพื่อนๆได้เอาเป็นแบบอย่างครูยินดีด้วยนะคะ
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส เป็นกำลังใจและสนับสนุนการเรียนของวี ด้วยการมอบทุนการศึกษาจนเรียนจบระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกันนี้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวจำนวน หนึ่งหมื่น บาท สภาพที่เป็นอยู่ทำให้วีไม่อาจท้อแท้ เพราะรู้ว่าท้อเมื่อไหร่พ่อกับแม่จะเหนื่อยมากขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือน้องวีเพิ่มเติมทำได้นะคะ โดยบริจาคไปที่บัญชีเด็กชายอำนาจสบู่แก้ว ธนาคารกรุงไทยสาขาท่าลาน หมายเลขบัญชีนะคะ หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง อีกครั้งค่ะ บัญชีเด็กชายอำนาจสบู่แก้ว ธนาคารกรุงไทยสาขาท่าลาน หมายเลขบัญชี หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง คนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนในวันนี้ก็ต้องเจอกับบททดสอบชีวิตที่หนักมากค่ะ ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปี เธอต้องดูแลสมาชิกในครอบครัวที่พิการถึงสองคน ต้องต่อสู้กับความยากจน และต้องฝ่าฟันให้ตัวเองได้เรียนหนังสือ พ่อของกุ้งเสียชีวิต ส่วนแม่ไปรับจ้างอยู่ที่อื่น และมีครอบครัวใหม่กุ้งอาศัยอยู่กับตายาย แต่เมื่อยายเสียชีวิต ตากลายเป็นคนเก็บตัว และมักจะไม่อยู่บ้าน กุ้งจึงต้องทำหน้าที่เสมือนหัวหน้าครอบครัวดูแลทุกคน เธอต้องดูแลพี่ชายที่เป็นโรคโปลิโอ และน้าชายที่พิการโดยกำเนิด ทั้งยังต้องหารายได้มาใช้จ่ายภายในบ้าน และไปโรงเรียน ช่วงที่เราไปติดตามเรื่องราวของกุ้ง เธอกำลังจะเรียนจบชั้นม สาม จึงพยายามหารายได้ทุกวิถีทาง เพื่อเก็บเงินไปสมัครเรียนต่อชั้นมปลายที่โรงเรียนแห่งใหม่ ไม่ว่าจะเก็บผักสวนครัวไปขาย หาปลา และรับจ้างทั่วไปให้กับเพื่อนบ้านและครูที่โรงเรียน การต้องหาเลี้ยงครอบครัวเพียงลำพังทำให้กุ้งไม่อาจคาดเดากับอนาคตทางการเรียน แต่เมื่อได้รับความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาจากโครงการสานรัก วันนี้เธอมีกำลังใจมากขึ้น น้าเสียชีวิตตอนกุ้งเรียนม ห้า ส่วนแม่กลับมาอยู่ใกล้บ้านและนำพี่ชายไปดูแล กุ้งจึงตัดสินใจมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพราะค่าใช้จ่ายไม่สูงมากโดยตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะศึกษาศาสตร์
ใจจริงกุ้งก็ไม่อยากเข้ามาหรอกค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ชอบความวุ่นวายอะค่ะถ้าเราไปเรียนมหาลัยข้างนอกใช่ไหมคะค่าใช้จ่ายก็จะสูงอะค่ะมาเช่าหออยู่กับเพื่อนค่ะอยู่ด้วยกันสี่คนค่ะกุ้งก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอะค่ะหนูก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กุ้งยังคงหาเงินส่งเสียตัวเองและได้งานทำที่ร้านอาหารใกล้ๆหอพัก
ก็คุยกันกับเพื่อนว่าทำไมค่าใช้จ่ายเราเยอะจังเลยแบบเดี๋ยวเราก็ต้องเสียค่าห้องค่าเทอมไปซื้อหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออเราทำงานกันดีกว่าไหมกุ้งมากับเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อนกุ้งได้เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะแล้วก็หนูก็อยู่ในครัวค่ะ
น้องไม่เคยทำงานในด้านร้านอาหารมาค่ะ แต่ว่าก็เชื่อว่าน้องน่าจะเรียนรู้ได้ค่ะมีแม่ครัวที่ประจำอยู่แล้วก็คอยสอนว่าต้องทำยังไง ก็ทำงานดีค่ะ มีความละเอียดในการทำก็ไม่มีเมนูทุกจานที่ออกไปก็คือหน้าตาเหมือนกันหมด เพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักของร้านอาหารอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ทำงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ ก็เป็นเวลาเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาก็หลังเลิกเรียนเสร็จห้าโมงเย็นก็มาทำงานค่ะเก็บร้านถึงสี่ทุ่มค่ะ
งานที่ร้านเลิกดึกในขณะที่กุ้งต้องไปเรียนทุกวันและบางครั้งก็มีกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยค่ะทำให้กุ้งรู้สึกเหนื่อยมากแต่ยังดีนะคะที่ได้กำลังใจจากทุกคนในร้าน
มีความสุขมากค่ะเจ้าของร้านใจดีมากค่ะก็เวลาไปทำกิจกรรมอย่างนี้เจ้าของร้านก็อนุญาตตลอดค่ะที่นี่ก็คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะมีอะไรก็คุยกับที่ร้านบ้างคุยกับเพื่อนบ้างค่ะก็สนุกสนานค่ะ
ดีอะค่ะ จริงๆ ทางร้านก็มีทั้งประจำแล้วก็พาร์ทไทม์ค่ะ หลักๆก็เป็นประจำพาร์ทไทม์นี่ก็มาเสริมวันตอนเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ซะมากกว่าที่ลูกค้าเยอะอะค่ะ ก็จริงๆอยากสนับสนุนให้ให้น้องที่เรียนอยู่ไปด้วยทำงานไปด้วย เพราะเขาจะได้ฝึกความรับผิดชอบในวันที่เขายังไม่มีเวลาเรียนจัดตารางชีวิตได้ หารายได้พิเศษช่วยเหลือครอบครัวได้
โต๊ะหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะค่ะเพราะว่าตอนที่อยู่นู่นใช่ไหมคะพอยายเสียแบบต้องดูแลตัวเองลำบากมากค่ะเราต้องทำทุกอย่างในบ้านเลยค่ะพอได้ออกรายการหรือได้ถ่ายทำมีผู้ใจบุญช่วยเหลือเราอะไรก็แบบทำให้หนูได้เรียนต่อหนูก็ดีใจมากหนูศรัทธาในความคิดของตัวเองนะคะหนูคิดว่าถ้าเราคิดแล้วถ้าเราลองทำหนูคิดว่าสักวันหนูต้องได้เรียนต่อสักวันชีวิตหนูต้องดีขึ้นหนูต้องเป็นครูอะไรเงี้ยค่ะ
ชีวิตที่ผ่านมาของกุ้งต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่เธอพยายามบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้น ทำให้มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการของเราย้อนหลังเปิดไปดูได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารรัก ดอท เน็ต หรือถ้าหากว่าต้องการติดต่อกับเราเปิดไปที่ Facebook นะคะ และค้นหาคำว่าสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ